สวัสดีค่ะ วันนี้มาใช้ดินสอนะคะ เป็นของญี่ปุ่นเนาะ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะ ข้างหลังเขาจะมีสำหรับปัดคิ้วด้วยนะ เห็นไหมคะ ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ข้างหัวด้านนี้เป็นอย่างนี้เนาะ เราก็จะทำด้วยกัน เขียนคิ้วนะคะ เขียนให้มันโด่งขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเนาะ เอาข้างหลังให้มันสูงขึ้นเข้าไว้ก็แล้วกัน บางคนเขาตัดหางคิ้วตรงนี้ออกนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็ไม่ต้องนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปทำมันออกหรอกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยนะคะ ให้มันมีคิ้วเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเราไม่มีเลยมันก็จะดูหน้าโล้นไปนะคะ แต่ว่าเราอายุเยอะแล้วเนาะ จะ60แล้วนะ อีก5ปีก็60เนาะ เราก็ใช้สีที่มันอ่อนนะคะ นี่คือ U_Ra_i Bonny_Brows นะคะ ตัวนี้ ราคาไม่กี่บาทเองนะคะ ไม่ต้องซื้อของแพงใช้หรอกค่ะ เพราะว่ายี่ห้อแพงๆ มันเสียดายตังค์นะคะ แล้วมันก็ใช้แบบเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ สีนี้นะคะ สีนูดนูดหน่อยนะ ส่วนใหญ่คนอายุเยอะแล้ว จะใช้ สีสนุกสนุกนะคะ แต่ถ้าวันไหนเราไม่อยากให้หน้าเราดูเท่าอายุเราเนาะ กระชากวัยลงมาหน่อยนึง แล้วก็แต่งหน้าให้สีมันเบาๆหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะออกมาแบบนี้เนาะ มีคิ้วมีอะไรแล้วมันก็ไม่โล่งไม่โล่งไม่นั่นแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะซับนะคะ ซับหน้าหน่อยนึงก็นี่นะคะ เราก็จะใช้เป็นแป้ง หรือว่าจะใช้เป็นพวกเคาชั่น ไอตัวที่เป็นโกลลิเอก เป็น mineral high greasing นะคะ powder นะคะ สีแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้ตัว สีขาวก็ได้นะคะ Flush Me นะคะ Big Lifting Powder นะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ อันเนี้ยมันก็ทำให้หน้าเราดูฉ่ำวาวนะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้ก็ไม่จำเป็นนะคะ ก็ไม่ต้องแตะมันเลย แล้วก็ใช้ตัวนี้กด กด กด ซับความมันออกไปนะคะ เพราะว่าพอเราแต่งหน้าเสร็จเหงื่อมันก็จะเริ่มออกเนาะ อย่าลืมนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกๆวันเนาะ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยโลกมันเปลี่ยนไปนะคะการใช้ความเป็นอยู่ในชีวิตเรามันก็เปลี่ยนไปด้วยเนาะรายได้การทำงานอะไรนี้แต่ทีนี้บังเอิญเราทำบ้านพักให้เช่ามานานหลายปีเนาะแล้วช่วงนี้เราก็ไม่จำเป็นก็ได้นะคะไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็ปิดบ้าน แต่หมั่นทำความสะอาดนะคะอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งแต่ด้านหน้าระเบียงบ้านเราก็ถ้าถูได้ทุกวันเราก็ เดินไปถูๆออกกำลังกายมันนะคะถ้าได้อยู่บ้านแต่ถ้าไม่ได้อยู่บ้านเราก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าอยู่บ้านก็กวาดใบไม้ทำอะไรไปงานของเรานะคะถือว่า ไม่มีคนอยู่ก็ดี เราไม่ต้องทำธุรกิจก็ได้ช่วงที่ไม่มีเนาะเดี๋ยวตอนมันมีมันก็จะมากมายไปเองนะคะแต่เราก็จะดูว่าถ้าจากรายวันไม่ไหวเราก็จะทำรายเดือนนะคะเพื่อให้คนที่เขามาอยู่รายเดือนมาอยู่กันเนาะ ถ้าเราอยากให้มันเข้มขึ้นเราก็เติมนะคะเติมตามใจชอบของเราเลยนะตามใจฉันนะคะ มันก็จะดูหน้าเราดู มีสง่าราศีขึ้นมาเนาะ นี่แหละแล้วก็ผมนะคะ มันมีน้ำมันใส่ผมนะคะพอสระผมเสร็จแล้วนะคะตัวนี้นะคะทุกคน อันนี้ ถ้าเราอยากจะผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปก็ใส่ได้เลยนะคะเพราะว่าของเดิมของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆน้ำมันใสๆที่ ทำให้ smooth ลื่นนะคะเขาเรียกว่า Freta Freezing Oil อะไรพวกนี้นะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ แต่เรา ถ้าเราจะใช้นะคะเราอย่าไปใช้ เอาแค่ ให้มันติดมือแบบนี้นะคะ ก็ทำตรงปลายผมนะคะตรงไหนที่เราคิดว่ามันจะเป็นฟูๆนะคะทำให้ผมเรามีน้ำหนักมีประกายนะคะ เห็นไหม เนี่ย ใช้ชีวิต ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะคะคนอายุเยอะแล้วยังไงอายุเท่าเราเนี่ยถ้ายังไม่มีบ้านอยู่นี่เราว่ามันก็ลำบากหน่อยนะคะชีวิตเราตอนปลายๆนะคะแต่ถ้าเรามีบ้านอยู่แล้วเนี่ยอย่าไปดิ้นรนตามคนที่เขายังไม่มีแล้วเขาต้องไปเป็นหนี้เลยนะคะ อายุเราเนี่ยมันจะวิ่ง speed ไปเป็นหนี้เยอะๆก้อนใหญ่ๆก็ไม่ดีแล้วค่ะถ้าเราไม่ได้ทำ business ที่กว้างใหญ่ถ้าเราจะพอใช้กับชีวิตของเราปัจจุบันเนาะอันนี้พูดเรื่องตัวเองนะคะ พูดว่าเราคิดแบบนี้เนาะ แล้วเราก็อยู่มีบ้านนะไม่หลังเดียวนะคะมี5หลัง6หลังนะคะแล้วก็มีห้อง 7-8 ห้องใหญ่ มากมายนะคะเราก็โอ้ เราทำได้แล้วนี่นะเราจะไปวิ่งดิ้นรนทำไมแล้วเราก็ไม่ต้องคิดมากนะคะช่วงที่มันไม่มีโลกใบนี้ทั้งโลกก็ ความ เขาเรียกว่าโลกใบนี้นี่ทั้งใบมันมีปัญหาเท่ากันหมดนะคะอย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะถึงเวลามันก็จะมีคนมาเจอกับเรามาหาเรามาพักกับเราเองนะคะเตรียมตัว ซ่อมแซมบ้านที่ดูแล้วมันมีฝุ่นเราอย่าไปทิ้งไว้นานนะคะทำความสะอาดให้ได้ทุกวันทุกวันจะดีมากๆเลยนะคะที่นอนหมอนมุ้งนี่ก็อย่าไปนอนที่ให้มันเขาเรียกอะไรอะหมอนมันแล้วมันอีกนะคะ2 วันซักทีหนึ่งเนี่ยยิ่งดีนะคะทักอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะอย่าให้มันยาวไปเป็นเดือนๆนะคะ มัน หัวของเราศีรษะของเรานอนมันจะได้สะอาดสบายคนอายุมากต้องสะอาดนะคะต้องมีไม่ใช่ว่า พอเราอายุเยอะแล้วปล่อยตัวแล้วไอ้นั่นไอ้นี่ก็ไม่ดีนะคะที่นอนก็ไม่หอมนะคะโอ้โหทำไม่ได้เลยนะคะ เอาวันนี้แทนที่จะคุยเรื่องการแต่งหน้าเนาะมาคุยเล่าเรื่องแบบนี้อีกแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะคะที่ใช้ให้ดูก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็ลิปสติกนะคะ เห็นไหมคะสีเบาๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วไม่ใช่ทาแป้งแต่ว่าเอามาให้ดูว่าเราใช้ตัวนี้อยู่กับตัวนี้นะคะ สีเงินกับสีขาวกับ สีทองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ นะคะสำหรับซับวันนี้ไม่ได้ใช้อะไรทาแต่ครีมนะคะ มีคลิปก่อนนั้นทาครีมให้ดูแล้วนะคะ วันนี้ก็ใช้แบบนี้เลยค่ะแล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบายค่ะจากอ่าวไทย สัญญาสัญญาค่ะ